ก๊อกก๊อกก๊อกวันนี้เดี๋ยวมาแชร์ 5 เทคนิคที่ทำให้ผมหนานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ ก็สำหรับวันนี้อย่างที่บอกไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของผมนั่นเองนะคะ เป็นเทคนิคทำให้ผมหนาสุขภาพดีนะ ส่วนตัวอีฟเองอะเอาจริงๆเป็นคนที่ผมลีบแบนนะคะ แล้วก็หลุดร่วงค่ะหลุดร่วงเยอะมากๆ เพราะว่าเราอะทำสีนะคะ แล้วก็จัดแต่งทรงผมทุกวันไม่ว่าจะม้วนจะไดจะเป่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นอาการแบบขาดหลุดร่วงของผมอะไรเงี้ยมันก็จะมีเยอะมากกว่าคนปกติที่ไม่ได้ทำผมอะไรนะคะสำหรับวันนี้เทคนิคผมหนาของเรานะคะทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมต้องถ้าผมเนี่ยทำไมต้องหนาหรอ ทุกคนลองสังเกตดูเวลาที่ผมเราหนา หน้าของเราอ่ะมันจะเล็กลงค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงที่เราแบบประสบพบเจอมากับตัว ลองสังเกตดูวันไหนที่เราแบบหัวลีบอะอย่างเช่นวันไหนที่เราผมลีบอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะหน้ามันจะแบบอืดๆบานๆคือมันจะแบบไม่ได้เลยอะแต่ถ้าวันไหนที่เราแบบผมพองหนามีวอลลุ่มสวยงาม หน้าเราอะมันจะดูเล็กลงเห็นปะไม่พอเพราะหน้าเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ผมหนาเนาะเราก็จะดูเด็กลงด้วยนะคะ ไม่นับรวมกับการที่แบบไปตีกระบังให้แบบเป็นสิงโตอะไรอย่างนั้นนะ <laughs> แบบไม่ได้หนาพองขนาดนั้นแต่ว่าอะผมหนามีวอลลุ่มดูดีอะไรแบบนี้ วันนี้มีมาฝาก 5 ข้อนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เทคนิคข้อที่1นะคะก็คือพยายามอย่าสระผมตอนกลางคืนค่ะ ให้เราสระผมในตอนเช้าแทนนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนนะมันมีโอกาสสูงมากเลยที่เราจะไดผมแล้วมันไม่แห้งสนิทนะคะ แล้วพอเราไปนอนปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ผมของเราอะขาดหลุดร่วงกว่าปกติเพราะว่าเรานอนแล้วก็ไปถูกับหมอนนั่นนี่นู่นใช่ปะแล้วก็ตอนที่ผมยังเปียกผมยังชื้นอยู่เงี้ยค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่เส้นผมมันจะอ่อนแอกว่าตอนผมแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นผมก็จะขาดหลุดร่วงได้ง่ายกว่าปกติอยู่แล้ว รวมไปถึงเมื่อเวลาที่ผมชื้นแล้วพอเรานอนทับอย่างเงี้ยตื่นขึ้นมาหัวเราก็จะแบนไปตามหมอนเลยนะจริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะให้สระผมตอนเช้าแล้วก็เป่าให้แห้งเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามอย่าใช้หวีซี่เล็กๆนะคะ หวีผมตอนที่ผมเปียกอะเพราะว่าผมจะขาดหลุดร่วงได้ง่ายกว่าปกติค่ะ ข้อ2นะคะ ข้อนี้เป็นข้อที่หลายคนชอบมองข้าม ก็คือเราจะต้องบำรุงให้ถึงหนังศีรษะนะคะ ที่เป็นแหล่งกำเนิดของผมอะเพราะว่าเวลาที่ผมเรางอกมาใหม่เนี่ยมันงอกจากโคนนะคะ มันไม่ได้ยาวจากปลายเนาะเมื่อเราบำรุงเขาอย่างถึงรากถึงโคนเนี่ยค่ะผมที่งอกมาใหม่เนี่ยก็จะเป็นผมที่แบบมีเส้นอวบคุณภาพดีนะคะ ไม่ขาดหลุดร่วงง่าย แล้วก็ทำให้ลูกผมอะไรเงี้ยเยอะขึ้นด้วยนะ บวกกับทำให้ผมที่เหลืออยู่บนหัวของเราเนี่ยค่ะหลุดร่วงยากขึ้นด้วย ที่เราใช้อยู่นะคะเป็นของนี่เลย H-balanze นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราใช้มาประมาณ 1 เดือนแล้วทุกคนนี่นะคะ ลดไปประมาณครึ่งขวดแล้ว จริงๆอ่ะคือเขาให้ใช้ทุกวันนะคะ เช้าเย็นเช้าเย็นแต่ว่าสารภาพว่าแอบลืม <laughs> บางทีแบบตอนเย็นอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้สระผมเราเลยลืมใช้ตอนเย็นใช่ป่ะใช้แต่ตอนเช้านะคะ คือใช้แล้วจะบอกเลยว่าผมอะร่วงน้อยลงจริงๆ และส่วนที่เรากังวลอะคือตรงไหนรู้ปะ คือตรงนี้คือตรงขมับ เพราะว่าเวลาที่เราแบบมัดผมอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยเป็นหัวล้านนะคะเป็นแบบ เนี่ยลายผมเนี่ยหูมันเข้าไปเยอะจัง และนี่คือทุกคนดูได้เลย เห็นปะลูกผมแล้วอะขึ้นเยอะขึ้นจริงๆอะตรงเนี้ยไม่งั้นปกติมันจะเป็นแบบขาวๆล้านๆไปแล้วอะและที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยเห็นได้เลยเนาะว่าแบบมันเป็นผมเล็กๆอะเป็นลูกผมจริงๆอะทุกคนนี่ตรงนี้ก็ขึ้นนะคะ คือแบบดีใจมากเวลาที่เรารัดผมไปแล้วปุ๊บเนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันแบบดูไม่ค่อยล้านแล้วอะแล้วที่ใช้มานะคะโดยรวมๆก็คือผมแบบหนาขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะ เนื้อของเขานะคะ ทุกคนดูในขวดก็จะเป็นน้ำๆนะคะ ใสๆเหลวๆนะ เป็น drop สีเหลืองๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเซรั่มเขาว่าคือเนื้อดีมากไม่เหนียวเลยนะคะ เวลาใช้ก็คือหยดไปที่กลางศีรษะแล้วเราก็ขยี้ขยี้ขยี้ เนาะแล้วก็เน้นตรงที่ผมร่วงผม หลุดผมแหว่งอะไรอย่างเงี้ยแบบตรงที่มันเป็นล้านๆนะทุกคนแล้วก็เน้นไปอย่างเราก็จะเน้นตรงขมับนะคะ หรือว่าถ้าใครที่เริ่มล้านจากกลางศีรษะก็เน้นกลางศีรษะก็ได้ ต้องแบบระวังไหลนิดนึงเพราะว่าเนื้อเขาแบบ ไม่เหนียวจริงๆอะนี่แล้วก็ฝั่งนี้ นี่นะคะ หยดลงไป ถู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 แป๊บเดียวเขาก็จะซึมเข้าสู่หนังศีรษะแล้วก็กลิ่นคือดีมาก เป็นกลิ่นแบบหอมธรรมชาติอ่อนๆนะคะ ตัวนี้สำหรับสารสำคัญในตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นคาพีซิลจากแคนาดาค่ะ ซึ่งตัวนี้เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นเซรั่มปลูกผมที่ดีที่สุดเลยนะ แล้วก็ได้รางวัลระดับโลกมาแล้วด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะมีสารสกัดอื่นๆที่เป็นธรรมชาตินะคะ อีกถึง 8 ชนิด ก็คือจะช่วยในเรื่องการบำรุงผมทั้งสิ้นเลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะได้อย.ประเทศไทยแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่อนโยนปลอดภัยแน่นอน แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่ผมบางนะคะ หรือว่าทำผมบ่อยๆนี่ผมใช้ความร้อนย้อมผมบ่อยๆอะไรค่ะ ผมร่วงเยอะๆนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ดีมาก ต่อมาข้อที่ 3 อย่าลืมใช้ heat protection ทุกครั้งก่อนที่เราจะไดร์ผมม้วนผมหนีบผมนะคะ เมื่อก่อนเราก็เคยคิดว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอกไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร แต่จะบอกเลยว่าอันนั้นเป็นความคิดที่ผิดมากเป็นการกระทำที่ผิดมาก เพราะว่าหลังจากที่เราไม่ได้ใช้แล้วเรามาม้วนผมทุกวันอะผมแล้วอะขาดครึ่งเลยอะทุกคน <laughs> คือมันก็ไม่ได้หลุดไปทั้งยวงนี่หรอกนะ แต่ว่าหมายถึงว่าผมอะมันหักอะมันหักกลางอะทำให้ปลายผมของเรามันหลอมแหลมหลอมแหลมมากเลยนะคะ กว่าจะฟื้นฟูมาได้ให้หนาแบบนี้เนี่ยก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน ตัวที่เราใช้อยู่นะคะเป็นของ Mise en scene นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น oil บำรุงผมนะคะ แล้วก็ต้องเป็นสูตร styling ด้วยนะ คือของ Mise en scene อะถ้าเป็น สูตรอื่นๆนะคะเหมือนกับว่ามันจะแค่เน้นบำรุงเฉยๆแต่ว่าถ้าเป็น styling ด้วยเนี่ยก็คือจะเน้นการจัดแต่งทรงนะคะแล้วก็ปกป้องเส้นผมจากความร้อนหรือว่าใครจะไม่ใช้ Mise en scene ก็ได้จะไปใช้ที่มันเป็นheat protection โดยตรงเลยมันก็จะเขียนที่ขวดเลยนะคะอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าเราชอบอันนี้เพราะว่ามันเป็น oil นะคะ แล้วก็ เวลาใช้เนี่ยใช้แค่นิดเดียวก็พอทุกคนบีบออกมาปั๊มหนึ่งนะคะแล้วก็ถูๆเข้าที่ฝ่ามือนะ แล้วเราก็ลูบไปนะคะที่ปลายผมได้เลย เน้นว่าแค่เฉพาะปลายผมนะคะหรือว่าถ้าใครที่ม้วนผมสูงหน่อยก็อาจจะต้องใส่สูง เนาะก็ประมาณนี้นะคะใส่ลงไปไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าถ้าเยอะมากเนี่ย ผมมันจะหนักนะคะ แล้วก็ห้ามใส่ที่โคนผมนะเพราะว่าไม่งั้นนะผมจะมันมากเลยแล้วก็มันจะทำให้หัวเราลีบนะคะสูตรนี้คือใช้แล้วว่าเวลาม้วนผมอะผมจะแบบเสียน้อยลงจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ค่อยหักกลางกลิ่นหอมดีงามมากๆแล้วก็แบบผมเงาดูสุขภาพดีอะตัวเนี้ยใครที่ชอบแบบอะไรกลิ่นหวานๆอะไรเงี้ยใครกินดอกไม้ดอกไม้นะคะลองดูข้อที่4นะคะทรงผมมีส่วนมากๆค่ะอยากผมหนาดูมีวอลลุ่มนะคะเทคนิคง่ายๆก็คือเวลาที่เราเป่าผมเนี่ยตอนที่ผมเรามันหมาดๆนะคะให้เราก้มหัวแล้วก็ใช้ไดร์เป่านะคะก้มในที่นี้ก็คือแบบก้มไปเลยอะทุกคนจากปกติที่เราจะไดร์แล้วก็เป่าให้ผมมันลงนี้ใช่ปะแล้วก็ก้มซะให้ผมมันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เป่านะคะมันก็จะเป็นการแบบเหมือนช่วยยกโคนผมขึ้นในระดับหนึ่งอะนะแล้วก็วันนี้ที่จะมาแชร์นะคะก็คือวิธีการทำให้ข้างหน้าของเรามันดูพองและมีวอลลุ่มอุปกรณ์ก็คือมีโลม้วนผมนะคะก็ถ้าอยากให้เขายก เล็กๆแล้วก็ใช้โลเล็กๆใครอยากยกสูงมากก็ใช้โลใหญ่วันนี้เดี๋ยวเราใช้โลเล็กให้ดู เราก็ใส่เข้าไป เอาโลมันสีดำ <laughs> ไปซื้อมาที่ไดโซะมันมีแต่สีนี้ลืมไปว่ามันจะไม่ค่อยเห็นอะแต่มันก็ประมาณนี้แหละแล้วก็หยิบผมขึ้นมาตามแสกผมของเรานี่เลยค่ะ แต่ว่าหยิบขึ้นมาเป็นชั้นบางๆนะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็เอาโล วางลงไปแบบนี้นะคะมันก็จะได้เป็น เหมือนหนวดแมลงสาบแป๊บหนึ่ง <laughs> แล้วเราก็ใช้กิฟต์นะคะหนีบเขาเข้าไปตรงกลาง ฮึบแบบนี้ มันก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมทุกคนก็จะเป็นทรงผมหมาน้อยน่ารัก แล้วเราก็ใช้ไดร์นะคะเป่าโดยใช้ลมร้อนแบบไม่ต้องร้อนมากร้อนกลางๆแล้วก็ลมเบากลางๆนะคะสลับกับลมเย็นค่ะทุกคนนี่คือเทคนิคเป่าลมร้อนก่อนแล้วค่อยสลับเป็นลมเย็นทีหลังก็เป่าไป พอร้อนแล้วใช่ไหมแล้วก็กดให้มันเป็นลมเย็นนะคะแล้วก็เป่า ส่วนมากไดร์เดี๋ยวนี้ทำได้ทั้งลมร้อนลมเย็นแหละ เป่า ทีนี้1 2 3เอาโลออกมาด้วยนะคะทุกคนอย่าลืม <laughs> อย่าลืมว่าไม่งั้นใส่โลออกจากบ้านนะ นี่เลยทุกคนเห็นปะ ผมข้างหน้าเรายกแล้วจ้าเห็นไหมจากตอนแรกที่มันแบบฟีๆใช่ป่ะทุกคนอันนี้เราก็จัด แสกเขาหน่อยจัดส่งเขาหน่อยอะไรแบบนี้เห็นไหมผมเนี่ยก็จะมีความยกขึ้นแบบนี้นะคะดูแบบมีวอลลุ่มขึ้นเนาะส่วนใครที่ไม่อยากยกแค่ข้างหน้าจะยกข้างหลังก็ได้นะก็เอาโลอันใหญ่ๆมาทำเหมือนเดิมเลย นี่นะก็ใช้โลอันใหญ่ขึ้นนะคะ เรียบร้อยค่ะนี่เห็นไหมผมเราอ่ะก็จะดูพองยกขึ้นแบบนี้แล้วนะถ้าอยากให้พองกว่านั้นอีกก็ใส่ไปตามนี้ก็ได้ เนี่ย เอาโลวางเข้าไปแบบเนี้ยแล้วผมปิด แล้วก็ไดได้เลยแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะนี่ก็เป็นการเซ็ตผมง่ายๆนะคะเป็นเทคนิคที่4ของเรานะทุกคนเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะมันทำง่ายมากๆแล้วผมก็ยกขึ้นจริงๆส่วนถ้าคนที่แบบผมมีน้ำหนักมากๆอาจจะต้องแบบฉีดสเปรย์ล็อกไว้นิดนึงเนาะแต่ว่าผมเราไม่ต้องนะคะและเทคนิคที่5ข้อสุดท้ายนะคะข้อนี้หลายคนก็ชอบลืมไปนะคะก็คือการใช้ความร้อนกับผมนั่นเองค่ะเราควรเลือกอุณหภูมิที่พอดีนะคะไม่ควรร้อนมากจนเกินไปแบบ200กว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเวลาที่เราใช้ความร้อนสูงๆอะค่ะมันทำให้ผมเสียรวมไปถึงสีผมก็เฟดเร็วนะคะแล้วก็ผมขาดกลางนะคะหลุดร่วงได้ง่ายเนาะทำให้เราดูแบบผมไม่สวยผมแห้งช็อตฟูอะไรไปอีกนะคะแล้วก็ถ้าเราใช้ความร้อนที่น้อยเกินไปเช่นแบบเฮ้ยใช้100เดียวก็พออะไรเงี้ย <laughs> 100 120อะไรเงี้ยบางทีต้องดูสภาพผมด้วยถ้าเป็นคนผมดื้อการที่ใช้ความร้อนไม่พอเนี่ยทำให้เราต้องหนีบซ้ำหลายรอบถูกป่ะบางทีต้องม้วนแช่ไว้นานหนีบซ้ำหลายรอบอันนั้นเนี่ยก็ทำให้ผมเสียเหมือนกันนะคะอุณหภูมิที่แนะนำเนี่ยก็คือประมาณสัก165องศานะคะไปถึงประมาณสัก200องศานะไม่เกินนี้โอเคและนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆ5ข้อนะคะที่ทำให้ผมของเราดูหนาแล้วก็มีวอลลุ่มสุขภาพดีนะคะเป็นสิ่งที่เราทำประจำเลยนะก็เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะยังไงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าอย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็ติดกระดิ่งด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย